ละครสั้นเรื่อง ไปบ้านต่างจังหวัด แต่แม่เป็นกระสือไปรับชมกันได้เย้เฮ้ยลูก วันนี้แม่จะย้ายบ้านใหม่นะ อ๋อ แม่ย้ายบ้านใหม่ไปอยู่ที่ไหนหรอ ที่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ อ๋อ เอาตังไปด้วย เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมบ้านนะ โอเคค่ะ แม่ เร็วๆลูกรีบๆมา โอเคค่ะแม่ ไปรีบๆมา เดี๋ยวจะไปบ้านละเฮ้ยแม่ถึงแล้วเหรอ หลังนี้ใช่ไหมคะ ใช่สิ เราต้องจอดให้เป็นระเบียบด้วยนะ ต้องทำไมแม่เป็นคนรักสะอาดจังเลยคะ เวลาบ้านรกแม่ก็ช่วยให้หนูทำความสะอาด แม่ก็ต้องทำให้หนูไง แม่จะให้บ้านหรูๆรวยๆให้แขกเนี่ย ก็จะดีอยู่ การเข้าบ้านหลังนี้ยากเสียเลย การเข้าบ้านหลังนี้ยากเฉยๆไม่ใช่ยากมาก โอ้ย เอาแค่นี้พอดีกว่านะลูก ลูกลงมาโอ้ยแอนนี่เย็นสบายของแม่แหละ ใช่ ต้นตำรับของแม่เลย แม่คะ หนูติดค่ะ เอาลูกติ๋มทำไม หนูขอ shake hand แม่ก่อนนะคะ โอเค โอเคแม่ แม่ครับจะเข้ามาเลยนะครับ โอเคค่ะ ลูก เอ้า ลูก เอ้า แม็กก็หายไปไหน แม็กก็ แม็กก็หายไปไหน มาลูกแยกย้ายกันนะ แยกย้ายกันเลย โอเคนะลูกแยกย้ายกัน แยกย้ายกันนะ ผมแยกย้ายกันกับแม่ก็นะครับ หนูก็ด้วยค่ะ ไปดูทีวี หนูแยกย้ายกันนะคะ พี่มาดูทีวีกัน พี่อยากเต้นอะ อ๋อ พี่อยากเต้นเหรอ ใช่ เอ้า พี่หายไปไหน พี่ พี่ทำท่าอะไรลอยอยู่เนี่ย อ้าย ไปร้องเพลงเต้นหน้าบ้านไหม โอเคก็ได้ ว่าไปร้องเพลงเต้น พี่เดี๋ยวหนูจะอันนี้เอง โอเคเธอ เดี๋ยวพี่จะอันนี้ เอ้า หลับเฉยเลย โอ้ย เข้าผิววันลับพาลับพาลับสเรียสบะอัสมาริสปีอัสริสบะสบะอัสมาริสบะอัสเรกเรกเรอัสโกสโกมิสเกตริสบะริสพาลับพาสมิกเอาไว้เอาไว้เอาไว้สมิเอาสวิงเอาไว้สแตน up right stick that right stick number as the word as the break as me rubber pa rubber pa rubber pa rubber way of three up three hours six I really wrestling always oh go ring go away away we stand oh go G S go La pa la p a smell go we go sweet great sweet great as we go go เออ เออ เดี๋ยวตอนนี้มัน 10 โมงแล้วนะ ตอนนี้มัน 3 โมงแล้วนะ ทุกคนไม่ต้องไปสนใจเวลานะ ตอนนี้มัน 3 โมงแล้วนะ ใช่ไงพี่ ลูกไปดูชมวิวหน้าต่างก่อนนะลูก โอเคครับแม่ เอาโมเดลหายไปไหน โมเดลอยู่ตรงนี้ค่ะ เอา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  เฮ้ย มานี่ค่ะพี่อยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ มานั่ง โอ้ย มาดูชมวิวดึก โอ้ย ดึกละ เธอ มา ดึกละ ไปอาบน้ำแต่งตัวได้ไหม ได้สิพี่ ไม่เป็นไร ซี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 เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะ โอเคซิงซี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 พี่เดี๋ยวหนูจะมานี้นะ พี่ ถึงเวลานอนแล้วนะ โอเค นอนดีกว่า จะหลับยังไงอะ เว้ย เว้ย จะหลับยังไงเนี่ย โอเค นั่งตรงนี้ดีกว่า ฉันปวดคอย เฮ้ย ไปหาด้านนอกจังเลยอะ โอ๊ย อะไรอะ อะไรอะ อยากกินมาม่าจังเลยอะ เอ๊ะ อะไรอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกโป่งงานวัดหรือเปล่า ไม่ช่างมัน แม่เอ้ยอยากกินมาม่าจังเลยอะ หิว แม่ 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 แม่อ้า อะไรเนี่ยอ้า ตัวอะไรเนี่ย อ้า เฮ้ยลูก เฮ้ยกลัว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  กลัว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  อ้ายกลัวมันขยับได้ด้วยว่ะ กลัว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  โอ้ยกลัว โอ้ยแม่รำคาญโมเดลจังเลย ไปดีกว่า เช้าวันที่หนึ่ง วันนี้อยากจะไปกินหมูกระทะจังเลยอ่ะ โอ้ย ประมาณแค่ 2,000 บาท ก็ไม่เป็นไรนะ ปลุกลูกไปกินหมูกระทะดีกว่าไปอาบน้ำเอ๊ะ ตกบันได เฮ้ย ลูกโมเดลแม็กกี้ ตื่นสายจังเลยนะเนี่ย แม่บอกแล้วให้นอนตั้งแต่หัวค่ำ หนูอะนอนตั้งแต่เมื่อไหร่ หนูนอนตั้งแต่เมื่อ หนูก็นอนตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนน่ะ หนูก็ตื่นสาย เนี่ย มันเวลา9 โมงแล้ว อันนี้ก็ไม่ไปสนใจเวลาเหมือนเดิมนะ เนี่ย โอ๊ย ไปอาบน้ำแต่งตัวสองคนเลย โอ๊ย เดี๋ยวแม่รอ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวแม่ลงไปด้านล่างก่อนนะ เฮ้ย ไปดูทีวีช่องบีเดบาดาดีกว่า บ้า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  โอ้ย โอ้ย หาที่นั่งไม่เจอเลย นั่งตรงนี้ดีกว่า พี่เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะ โอเค เฮ้ย แต่หนูตามึนตามึนเลย <laughs> ตารู้สึกตามึนๆ โอ้ย อันนี้ห้องทำงานแม่นี่ มันสับสาได้ยังไง แปรงฟันดีกว่า โอเค แปรงฟันเสร็จแล้วอาบน้ำดีกว่า หนูอาบน้ำเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำนะ บ๊ายบาย โอเค เธอไปหาแม่กันไหม โอเค พี่ไปหาแม่กัน โอเค โอ้ย โอเค พี่แม็กเกอร์มาทางนี้ เอ้า แม่หายไปไหน ดูทีวีมั่ง แม่ค่ะ แม่คะ อะไร แม่เป็นกระสือหรือเปล่า อะไร หลอกหรือเปล่า โอ๊ย ใครจะเป็นกระสือได้ ฮะ ใครจะเป็นกระสือ ฮะ ใคร ใครจะเป็นกระสือ ไม่รู้ค่ะ หนูเห็นตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ หนูก็คิดว่าเป็นลูกโป่งงานวัดนะคะ แล้วก็หนูก็วิ่งไปตบหน้ากระสือเลยนะคะ โอ้ย อันนั้นมันกระสือคนอื่น ไม่ใช่กระสือแม่ ฮะ กระสืออะไรเป็นแม่ แม่ก็หน้าตาดี ไม่เหมือนกระสือหรอก เฮ้ย แต่ตาแม่แดงด้วยนะคะแม่ หนูเห็นตาแดงด้วยนะคะ เอ้ย อะไร เอ้ย พูดไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้ภาษาคนรู้เรื่องไหม แม่ก็บอกว่าแม่ไม่เป็น แม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้เป็นกระสือไง ลูก เดี๋ยวปะ ไม่ต้องสนใจ ลูก มานี่ เดี๋ยวแม่จะพาไปกินหมูกระทะ เอ้ย เดี๋ยวอยากกินหมูกระทะ เอา รถหายไปไหนเนี่ย โอ้รถหาย ขอ โอมละโอมเพียง เอารถมาแล้วปะลูกไปกันเถอะ อันนั้นมันรถตู้ไปเที่ยวหรือเปล่า ไม่ใช่รถตู้ไปเที่ยว มันคือรถลุงอะไรอ่ะ เอาพี่ก็ลืมของมาโรงเรียนไง อ๋อ พี่ลืมของมาโรงเรียน ระวังคุณลุงด้วยนะคะแม่ โอเค หนูจะไปทางนี้เหรอ ใช่ค่ะ แม่เลยเส้นมาแล้ว แม่คะไปผิดทางแล้วไปทางนั้นก็ได้อยู่ โอ้ย โอ้โหยชนกันสิบสิบเลย เธอเป็นใครเนี่ย หน้าตาตาก็แดง ค่อยเป็นปีศาจหรือเปล่า โอ้ย แม่คะ ไปทางนี้หรือเปล่า มันเป็นทางลับค่ะ มันเป็นทางลับนะโมเดล โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี่นะลูก เย้ ถึงแล้วนะแม่ ดีเลยจังเลย เลยหรือยังแม่ ดูจัง ลูกตื่นตื่นยำยำยำอร่อยมากเลยอ่ะยำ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 อร่อยมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่งมา2,000ยำยำยำอร่อยมากเลยยำยำยำสวัสดีครับ ไม่เจอผมกันมานานเลยนะครับ วันนี้มีเหตุการณ์เมื่อคืนเมื่อวันนี้ ก็คือเหตุการณ์กระสือมาบุกที่เมืองประเทศซากุระที่ตำบลศรีเลิศซึ่งว่ามีผู้หญิงบ้านหลังหนึ่ง เขาเจ็บคอมากจนคอแหบและเลือดไหลออกสมอง และก็แบ่งออกการเป็นกระสือมีถอนลำไส้แล้วก็กระเพาะไตหมดเลย แล้วก็ต่อมาและได้วนเวียนกลับเข้าร่างและตามปกติเหมือนเดิม แต่ยังเป็นคนอย่างเรียมอย่างลืมอีกส่วนหนึ่งก็คือตาเขาสีแดงด้วย อย่าลืมรับภัยและยิงกระสืออย่างเป็นทางการให้ ดีด้วย คลิปนี้จะมี 4 EP นะคะ ที่นี้เป็น EP 1 นะ โอเค และผมจะทำให้ทุกคนรับมือยิงปืนของกระสืออย่างนี้ คือผู้หญิงท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ชื่อว่าเราจะไม่บอกว่าเป็นการซื้อชื่อว่าอะไรไม่สามารถระบุชื่อจริงว่าทางวิทยาศาสตร์ ชื่อว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้ ชื่อว่าพิงโกริโกแวร์แบบว่าภาษาไทยยังไม่รู้เลย และก็ภาษาไทยยังไม่รู้สัตว์ชนิดนี้ไม่ระบุชื่อตรงของชื่อว่าอาจจะเป็นผีหรือว่าคนก็ได้ และวนเวียนกลับเข้ามาได้อยู่จากร่างของ กระสือนี่ไง แยะไม่สามารถระบุชื่อคนได้อย่างเป็นทางการและต่อมาก็ไม่ ได้สามารถและระบุชื่อตนเองได้ด้วยขอบคุณครับ ข่าวอะไรไร้สาระ ลูก ไปดีกว่า ข่าวอันเนี้ยมันเป็นข่าว ไม่มันเป็นข่าวสารจริงๆนะคะแม่ เออช่างมัน โอ้ย ไปลูกไปกันเถอะ ไม่ต้องสนใจข่าวสารนี่มันเป็นข่าวสำคัญเลยนะคะแม่ เออช่างมันเถอะ เฮ้ย ระบุเดี๋ยวทางวิทยาศาสตร์จะระบุชื่อ โอ้ย ไปดีกว่า แม่เลยแล้วไปได้สิไม่ไปได้ยังไง แม่ชนป้ายเขาเลยเขาเสียหายเลยนะคะแม่โอ้ย ข่าวเรื่องแค่นี้เองจะสมน้ำหน้าอะไรสมน้ำหน้าป้ายคำที่ทำมาเกะกะ โอ้ย มาลูก มา ผมก็มาแล้วครับ พ่อย เฮ้ เป็นยังไงกันบ้างถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ บ๊ายบายเหลืออีก 3 EP บ๊ายบาย